เรามาดูต่อในหัวข้อคำสั่ง control flow if ตอนนี้ความต้องการของเราที่เราเขียนโปรแกรมเนี่ยเราอยากจะตัดสินใจในการซื้อรถสักคันหนึ่งนะรถที่เราอยากได้นี่ก็คือเป็น Toyota แล้วก็เป็น Vios เป็นรุ่น Vios แต่ข้อมูลหรือว่าอยู่ในร้านขายรถเนี่ยมันไม่มี มันมีแต่ Toyota Camry ซึ่งก็มีรถ Toyota แล้วก็มีรุ่น Camry อยู่ตรงนี้ ข้อมูลจะเป็นอย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เรารู้ว่าความต้องการของเรานี่ก็คือว่าเราต้องการแบบไหน นี่เมื่อเรารู้ว่าความต้องการของเราเป็นแบบไหน นี่แหละคำสั่ง if จึงเกิดขึ้น โอเค นั่นเป็นที่มาของโปรแกรมที่เรากำลังทำงานอยู่นี้ โอเค ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเราต้องการเปรียบเทียบว่ามีรถ Toyota ไหม และอันที่สองเราอยากรู้ว่ามีรุ่นที่ชื่อว่า Vios ไหม ถ้าอย่างที่หนึ่งมี และอย่างที่สองมีนะครับ ก็จะเกิดการตัดสินใจซื้อ ดังนั้นประโยคนี้เล่าอีกครั้งหนึ่งบอกว่ายังไง ถ้า if ถ้าประโยคนี้ถูกต้องจะเกิดการตัดสินใจซื้อ แต่ถ้าประโยคข้างบนผิด คือไม่มีข้อมูล หรือไม่ตรงกับความต้องการ เราก็จะทำ else นะครับ else อ้าวเรารันอีกครั้งหนึ่งนะอ้าวผิดนะ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ไม่เกิดการซื้อ เพราะว่าไม่มีรถรุ่นนี้ เราจึงไม่เกิดการซื้อนั่นเอง เรามาดูให้ชัดเจนมากขึ้น เราไปช้าๆนะ ได้เห็นว่า โอ้แท้จริงประโยคทำงานของมันเป็นอย่างไร จริงๆแล้วนี่เป็นเงื่อนไขที่หนึ่ง และนี่เป็นเงื่อนไขที่สอง แล้วทำให้เกิดเงื่อนไขที่สามเอาเรามาดูกัน condition หนึ่งก็คือ car equals Toyota Equals Vios เห็นไหมมันมีเงื่อนไข ที่หนึ่งกับเงื่อนไข ที่สอง อยู่ตรงนี้ ทีนี้ เงื่อนไขที่หนึ่ง เราลองมา แสดงดูครับ ส่วนเงื่อนไขที่สองเรามาแสดงดู condition สอง โอเค เราลองรันดูครับ โปรแกรมของเราเหมือนเดิมนั่นแหละ เราจะเห็นว่าแท้จริงเงื่อนไขที่หนึ่งนั้นถูกต้องเพราะว่ามีรถโตโยต้า แต่อยู่ที่ศูนย์เนี่ยไม่มี Vios เห็นไหมครับ เป็นไงเนี่ยประโยคเนี่ย ไม่มี Vios เศร้าจัง โอเค ดังนั้น เราจึงเห็นว่า วี หนึ่ง เนี่ยเป็น true และ false เงื่อนไขที่แท้จริงของเราอยากได้เนี่ยอยู่ในคำสั่ง if เนี่ย เราอยากได้รถ Toyota ที่เป็น สังเกตภาษานะ ที่เป็นรุ่น เอ่อ Vios คือรถ Toyota กับรุ่น Vios เนี่ยมันแยกออกจากกันไม่ได้ รถ Toyota คันนี้ต้องเป็นรุ่น Vios นะ ดังนั้นเราเขียนใหม่ Condition สามเนี่ย เราต้องการอยากได้รถ Toyota ซึ่งก็คือเป็นเงื่อนไขอันแรกนั่นเอง Condition หนึ่ง และรถ Toyota ตัวนี้สิ่งที่สำคัญก็คือ and ต้องเป็นรุ่น เป็นรุ่น Vios ซึ่งรุ่น Vios ตรงนี้ก็คือ Condition สอง นะครับ สิ่งเหล่านี้ต้องเป็นจริง นะครับ เพราะว่าเป็นความต้องการของเรา นะ กด Shift แล้วก็ Enter นะครับ แสดงผลอีกครั้งหนึ่งสิครับ คราวนี้เราจะเห็นแล้วว่าความต้องการของเราจริงๆนั้นเราผิดหวังมาก เพราะว่า condition สามเนี่ยเป็น condition ที่เราต้องการ เป็นรถ Toyota แล้วก็เป็นรถรุ่น Vios โอเค ซึ่งก็ตรงนี้ก็จะใส่เป็นว่า condition สาม นั่นเองนะเห็นไหมครับ ถ้าเราเล่าเรื่องให้ตัวเองฟังได้เนี่ย เราก็จะทำให้เราเข้าใจโปรแกรม อันนี้เป็นการอธิบายให้ฟัง จริงๆเราไม่ได้มีเจตนาอยากเขียนให้มันเยอะหรอกนะ แต่เพียงแต่ว่าเออตอนนี้เรากำลังหัดเขียนโปรแกรม เราก็เลยสาธิตให้เห็นว่าเออเราสามารถเล่าเรื่องให้ฟังได้ โอเค นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่ซื้อ โอเคนะแต่ถ้าเวลาใดนะที่รถเนี่ยมีรถ Vios เข้ามาแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้น เอาตอนนั้นแหละนะมันจะความต้องการของเราก็จะสมหวังนั่นเอง เอาละนั่นก็คือเป็นสิ่งที่เป็นทางเลือก ทีนี้ทางเลือกมันมีไหมล่ะ ทางเลือกมันมีไหม ถ้าสมมุติว่าเขามีรถ Honda ด้วย เรามาเพิ่มข้อมูลใส่ก่อน Sting Car สอง เป็นรถ Honda แล้วก็เป็นรถรุ่น Accord ปรากฏว่าอยู่ในนี้นะ เขามีนะ มีรถ Honda ด้วย แล้วก็เป็นรุ่น Accord ทีนี้เรามาดูความต้องการของเรา แน่นอนว่าความต้องการของเรานั้นเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด ใครจะมาบังคับให้เราซื้อรถ จะมีนะ ไม่มีหรอก มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราทั้งนั้นแหละนะ ความชอบของเราก็คือว่า เราเปลี่ยนความต้องการใหม่นะเราคิดว่าสิ่งที่เราอยากได้รถเนี่ย ถ้าเป็นรถ โตโยต้า เราอยากได้รุ่น Vios เราจะซื้อ แต่ถ้าไม่ไม่ได้ โตโยต้า ไม่ไม่มีรุ่น Vios เราก็ไม่ซื้อ ทางเลือกของเราก็คือว่า ถ้ามีรถ Honda เนี่ย เราอยากได้รถ Jazz Honda Jazz เราถึงจะซื้อ ความต้องการทั้งหมดเนี่ยเราจะเขียนอยู่ในคำสั่งประโยค if นี้ เพื่อที่จะให้โปรแกรมเนี่ยใช้ในการตัดสินใจว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อนั่นเอง โอเค อีกครั้งหนึ่งความต้องการของเรานะ ตัวใหม่นะ ก็คือว่า ตกลงถ้ามี Toyota Toyota ต้องเป็น Vios หรือไม่อย่างนั้นเนี่ย ก็ต้องเป็น Honda Honda Jazz ถ้าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็ซื้อเลยนะเราจะบอกว่าเราซื้อ โอเค นั้นเรามาดูว่า นี่คือเงื่อนไขที่สามนี่เราเขียนไปแล้วเนี่ยนะก็คือเป็นเงื่อนไขอันแรก ทีนี้เงื่อนไขหรือ ถ้ามันไม่มีล่ะ ถ้าไม่มี Toyota ล่ะ ก็เราก็จะมาดู หรือนี่คือประโยคหรือ นี่คือคำที่บอกว่าหรือ เส้นตรงเส้นตรงเนี่ยสองอันเนี่ยจะใช้คำว่าหรือ ถ้าไม่มี Toyota เราก็มาดู Honda โอเค เราใส่วงเล็บดีไหม วงเล็บเนี่ยมันช่วยให้เราเห็นชัดเจนเมื่อเราเขียนอะไรที่ยาวๆ โอเค ค่าสองเนี่ย เราจะเช็คว่าเป็น Honda หรือเปล่า equals เป็น Honda ไหม และ Honda เนี่ยต้องเป็น Jazz ด้วยนะ เวอร์ชันสองเนี่ย equal เป็น Jazz ไหม เป็น Honda Jazz ไหม โอเค นี่คือเป็นประโยคที่เราจะทำ ทีนี้สมมุติว่าเรากลับไปสมมุติ Data ที่อยู่ข้างต้นว่า สมมุติว่ามันไม่มี มีแต่ มี Toyota มีแต่ Toyota Camry นะ แล้วก็มีแต่ Honda Accord เราเซฟแล้วก็เรารันดู โอ้ ปรากฏว่าไง ไม่มีเงื่อนไขอะไรที่ตรงเลย เห็นไหม ประโยคนี้บอกว่ายังไง ถ้าถูกต้องให้ทำประโยคนี้นะ ถ้าถูกต้องถ้าเงื่อนไขทั้งหมดถูกต้องให้ซื้อนะ แต่เงื่อนไขข้างบนมันไม่ถูกต้อง ก็เลยไม่ซื้อ I don't buy anything โอเค ก็ไม่เกิดการซื้อนะทีนี้ความหมายของเราคงไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้ว่า ตอนนี้ผมต้องการรถคันหนึ่งที่เป็น Toyota และเป็น Honda คงไม่ใช่ใช่ไหม โอ้มีรถคันไหนบ้าง ที่เป็นรถคันเดียวกันนั่นน่ะเป็นทาง Toyota แล้วก็ Honda คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นตอนนี้เราถ้าเป็นรถ Toyota เราต้องการเลือก Vios ถ้าเป็น Honda เนี่ยเราต้องการเป็น Jazz เราก็จะตัดสินใจซื้อ นี่เป็นเหตุเป็นเหตุผลที่เราใช้คำว่าหรือ ดังนั้นปรากฏว่าตอนนี้มี Jazz เข้ามานะ เรามาดูผลการรันหน่อย โอเค เราก็ซื้อละ ที่เราซื้อเพราะว่ามันตรงกับเงื่อนไขตัวนี้นั่นเอง โอเค เราก็เข้าใจวิธีการเขียนโปรแกรมด้วยคำสั่ง แล้วก็การใช้เครื่องหมาย and operator และเครื่องหมาย or operator ไปด้วยนะ เรียบร้อยแล้ว อ้าว เราก็พักก่อนก็แล้วกัน